สุขีมันเสมอมันเครือเก่าพี่น้องเอ้ยแต่ชัยสายนำความงามของประเพณีนะครับอ่อนซ่อนกองยาวในรอบประชันรองอ่าชิงชนะเลิศครับของชาวอำเภอวาปีปทุมเอามาฝากตอนพี่ตะนองเป็นการรวบรวมครับกองยาวคณะต่างๆนะครับในการประชัน ชิงชนะเลิศครับมาฝากตอนพี่ตะนองชมความงดงามไปพร้อมๆกันเด้อพี่น้องเอ้ย และขอขอบคุณนะครับคณะ กองยาวแต่ละคณะครับอีกครั้งหนึ่งครับในการมาสร้างสีสันครับในงานอ่อนซ่อนกองยาววาปีและมื้อนี้เป็นรอบชิงชนะเลิศครับพี่น้องชอบคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ตาชัยยายส่ายเป็นกำลังแรงใจและเชียร์ให้กันนำเด้อพี่น้อง
ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือ จังหวะฝีมือ สามชั้นครับ ขอบคุณมากครับบัวบาน ช่วงท้ายเกม จังหวะฝีมือ สวดสวดครับ ยังพระท่านเหรอ โอ้ย ลีลาสังวาสอีสานครับ ยกมือนิ้วเดียวหมายถึงอะไรนะครับ อยากจะเซอะไรหรือเปล่านะครับ แถวที่หนึ่ง ท่านนายกเฉลิมเกียรติพัฒนาบุญญากุลครับ เป็นผู้ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ปรบมือต้อนรับ เดินดอก เสียงกลอง ของ ผู้กลัวบัง แสนสองแสนเป็นหนึ่ง ปรบมือครับ แค่ บ่ายโมงครึ่งนะครับ ปรบมือให้กับเทพบัวบายครั้งหนึ่ง บอกคอยกับเจ้าแล้ววันนี้ สิบเจ็ดนาที สิบวินาที โบราณ เทพบัวบาย ศึก สายเลือด สิบนิ้วเดียว นี่คือการ เสือเมียเสือ ไม่เคยเอาลิงมาหยอกล้อ ท่านผู้ชมที่กำลังชมไลฟ์สดนี่คือ ศิลป์ดอกซากครับองค์การบริหารส่วนตำบลนาข่าส่งเข้าประกวดครับ จากโรงเรียนนาข่าวิทยาคม ท่านนายกสุพิจิตรสิงหาราคม ผู้อำนวยการอวยชัยปัจจัยมงคล ผู้อำนวยการเชี่ยวชาญ ท่านผู้ชมที่กำลังชมไลฟ์สด ใน เพจ เป็นการแข่งขันกลองยาวประเภทขอครับปีที่ยี่สิบหนึ่ง ออนซอนกลองยาวชาววาปีดนตรีประจำจังหวัดมหาสารคาม
ก่อนจบคลิปนี้ครับตาชัยสายขอขอบคุณทุกท่านที่เขามารับชมรับฟัง เป็นกำลังแรงใจและเชียร์ให้กันเสมอมาชอบคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กันนำไปเด้อพี่น้องเอ้ย จบภาพบรรยากาศความงามไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้อยู่ดีมีแห้งสู้ผู้สุขคนสวัสดีครับ
ดอกบัว เอาใจช่วย ครูแซม โอ้โห สามชั้น